ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ได้สละเวลาเข้าร่วมการแถลงข่าวในวันนี้ ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาชี้แจงข้อมูลสำคัญสำหรับการเตรียมความพร้อมในการอำนวยความสะดวกแก่ผู้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ประจำฮิจเราะห์ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ หรือประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ อันเป็นภารกิจสำคัญที่กระทรวงมหาดไทยนั้นมีความตั้งใจแล้วก็ให้ความสำคัญเพื่อให้พี่น้องชาวไทยมุสลิมและภาคส่วนต่างๆได้รับข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจน แล้วก็เห็นถึงความตั้งใจในการส่งเสริมกองกิจการฮัจญ์ของประเทศไทยของกระทรวงมหาดไทยและรัฐบาลค่ะ พิธีฮัจญ์นั้นถือเป็นหนึ่งในหลักปฏิบัติศาสนกิจ ห้า ประการของศาสนาอิสลามที่มุสลิมที่มีความสามารถทางด้านร่างกายแล้วก็ทรัพย์สินต้องปฏิบัติอย่างน้อยหนึ่งครั้ง ซึ่งหลายท่านนั้นอาจใช้เงินเก็บทั้งชีวิตในการไปปฏิบัติศาสนกิจอันสำคัญยิ่งนี้ แต่ในห้วงหลายปีที่ผ่านมาก็ได้รับฟังความคิดเห็นจากพี่น้องชาวไทยมุสลิมนะคะว่าราคาฮัจญ์นั้นสูงเกินไปทำให้หลายคนขาดโอกาสในการไปปฏิบัติศาสนกิจอันสำคัญนี้ ดังนั้นท่านอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะประธานคณะกรรมการส่งเสริมกิจการฮัจญ์แห่งประเทศไทยได้มีนโยบายค่ะให้หาแนวทางแก้ไขที่จะทำให้ราคาฮัจญ์นั้นถูกลงมีคุณภาพและพี่น้องประชาชนสามารถที่จะเข้าถึงได้ ในปีนี้มีผู้แสวงบุญชาวไทยจำนวน หกพันหกร้อยสาม คน ซึ่งพี่น้องชาวไทยมุสลิมที่เดินทางไปแสวงบุญในปีนี้จะได้รับการอำนวยความสะดวกภายใต้แนวคิด ฮัจญ์ ห้าจี ห้า Good ดังนี้ค่ะ หนึ่ง Good Price ราคาดีมีคุณภาพ ค่าใช้จ่ายขั้นพื้นฐานในการเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ลดลงเหลือ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทต่อคน โดยไม่รวมค่าบริการจากการบวกเพิ่มจากผู้ประกอบการนะคะ เช่น ค่าเยี่ยมชมศาสนสถาน ค่าความรู้ทางศาสนาเป็นต้นค่ะ และในปีที่ผ่านมาจากการที่นายชาดาไทยเศรษฐ์ ได้รับมอบหมายจากท่านอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยให้ดำเนินการปรับแก้ระเบียบและขอเจรจาปรับลดค่าบริการขั้นพื้นฐานของรัฐบาลซาอุภาคเอกชนและทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องค่ะ ซึ่งการเจรจานั้นเป็นผลสำเร็จทำให้การลดราคา ได้ลงมาเพิ่มอีก เก้าพัน บาท โดยจะได้ดำเนินงานคืนเงินให้แก่ผู้แสวงบุญโดยตรง และในปีนี้กระทรวงมหาดไทยได้เจรจาเพิ่มทางเลือกแก่ผู้แสวงบุญ โดยเพิ่มการเดินทางแบบเที่ยวบินพาณิชย์ค่ะ ซึ่งเป็นครั้งแรกในรอบ สิบ ปีนะคะ จากเดิมที่มีแต่การเช่าเหมาลำเพียงอย่างเดียว และการเดินทางในรูปแบบพาณิชย์นั้น จะเป็นการลดค่าโดยสารตั๋วเครื่องบินเพิ่มไปอีกจำนวน สองหมื่น บาท ซึ่งเงินจำนวนนี้นะคะ ก็แน่นอนค่ะว่าเราจะต้องมีการคืนเงินให้แก่ผู้ ผู้แสวงบุญโดยตรงโดยไม่ผ่านผู้ประกอบการหรือว่าไม่ผ่านหน่วยงานไหนนะคะแล้วก็การเจรจาแบบเช่าเหมาลำนั้นเราก็มีการเจรจาต่อรองค่ะให้ลดลงมาอีกราคา เจ็ดพัน บาทซึ่งเงินในส่วนนี้ก็แน่นอนว่าจะต้องคืนให้แก่ผู้แสวงบุญอีกเช่นกันค่ะ ทั้งนี้นะคะเรายังมีการเจรจาขอลดค่าขนส่งระหว่างเมืองส่งผลให้ค่าใช้จ่ายในการเดินทางระหว่างเมืองมะดีนะห์มักกะฮ์แล้วก็เจดดะห์ลดลงอีกต่อหัวประมาณสี่ร้อยบาทนะคะเพื่อเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายให้แก่ผู้แสวงบุญ ทั้งนี้นะคะคณะรัฐมนตรีก็ได้มีการมีมติเห็นชอบในการนำส่งผู้แสวงบุญดำเนินการโดยสายการบินที่มาจากการตกลงระหว่างประเทศไทยและประเทศซาอุดิอาระเบียที่จะกำหนดขึ้นในแต่ละปีนะคะซึ่งเปิดโอกาสให้มีสายการบินเพิ่มมากขึ้นโดยจะเป็นการแข่งขันทางด้านราคาแล้วก็ทำให้ราคาค่าตั๋วโดยสารนั้นถูกลงค่ะ ซึ่งการแก้ไขมติคณะรัฐมนตรีที่ผ่านมาวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะจะมีผลบังคับใช้ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ สำหรับค่าที่พักในปีนี้นะคะค่าใช้จ่ายขั้นพื้นฐานรวมที่พักจนครบ สามสิบห้า วันตลอดช่วงที่พำนักที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะซึ่งป้องกันการคิดราคาที่สูงเกินไปเอาเปรียบผู้แสวงบุญค่ะ Good ที่สองคือ Good Service บริการดีกระทรวงมหาดไทยได้มีการเจรจากับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะของรัฐบาลซาอุเพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพให้ดียิ่งขึ้นอาทิเช่นการติดตั้งพัดลมหรือแม้แต่ Air Condition เพิ่มเติมใน นานะคะการเพิ่มจำนวนเจ้าหน้าที่ช่างไฟฟ้าแล้วก็ช่างประปาในกรณีที่มีเหตุไฟฟ้าหรือว่าการประปาขัดข้องนะคะก็จะทำให้เจ้าหน้าที่สามารถเข้า service ได้อย่างทันท่วงทีรวมถึงการดูแลสวัสดิการต่างๆอย่างใกล้ชิดค่ะและทั้งนี้นะคะก็ทางกระทรวงมหาดไทยก็ได้มีการต่อรองขอลดความแออัดในพื้นที่ทุ่งมีนาค่ะโดยเพิ่มจำนวนมักตับหรือว่าเต็นท์จากสองเต็นท์เป็นสามเต็นท์นะคะซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีในการให้บริการจากรัฐบาลซาอุนอกจากนี้นะคะยังได้มีการกำหนดไปเยี่ยมบ้านพักของผู้แสวงบุญอาคารสำนักงานที่พักในทุ่งมีนาในระหว่างที่พำนักอยู่ที่ราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียเพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานที่ดีแก่ผู้แสวงบุญค่ะ Good ที่สามคือ Good Care คือการเอาใจใส่ที่ดีในช่วงปีที่ผ่านมานะคะซึ่งเมื่อเดือนมกราคมนะคะท่านอนุทินชาญวีรกูลก็ได้มอบหมายให้ท่านชาดานะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเดินทางไปประเทศประเทศซาอุดิอาระเบียเพื่อต่อรองลดราคาค่าใช้จ่ายขั้นพื้นฐานแล้วก็มีการต่อรองกับรัฐบาลซาอุเพื่อช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยมุสลิมนะคะอย่างเช่นในเหตุเกิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้มีเหตุไฟฟ้าขัดข้องทำให้พี่น้องชาวไทยมุสลิมนั้นได้ได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากท่านชฎาก็ได้มีการต่อรองจนลดราคานะคะมีการคืนเงินหัวละ หนึ่งพันหกร้อย บาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้นประมาณ สิบเก้า ล้านบาทนะคะโดยเงินจำนวนนี้ค่ะเราได้มีการทยอยคืนเงินให้แก่ผู้แสวงบุญโดยตรงแล้วค่ะ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ได้มีการต่อรองขอลดค่าบริการต่างๆจากรัฐบาลซาอุนะคะ แล้วก็ได้เงินคืน เก้าพัน บาท ซึ่งเป็นเงินโดยรวมนะคะ เจ็ดสิบห้า ล้านบาท จะได้โอนเงินคืนนั้นไปแก่ผู้พี่น้องผู้แสวงบุญโดยตรงอีกเช่นกันค่ะ Good ที่สี่ คือ Good Health สุขภาพที่ดี รัฐบาลโดยกระทรวงมหาดไทยบูรณาการร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข ได้จัดส่งบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญจำนวน ยี่สิบหก ราย ไปประจำการณประเทศซาอุดิอาระเบีย เพื่อดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนนะคะ ที่แสวงบุญตลอดระยะเวลาที่พำนักอยู่ที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย แล้วก็มีการให้บริการทางการแพทย์ที่มีความรวดเร็ว แล้วก็มีประสิทธิภาพอย่างสูงสุดค่ะ ส่วน Good ที่ห้านั้นคือ Good Relationship ความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองประเทศ ดิฉันและคณะผู้แทนจากส่วนราชการที่เกี่ยวข้องได้เดินทางไปหารือกับผู้แทนจากรัฐบาลซาอุดิอาระเบีย เพื่อขอให้มีการปรับปรุงข้อจำกัดต่างๆ ซึ่งที่ผ่านมาก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะคะ พร้อมทั้งมีการจัดตั้งสำนักกิจการฮัจญ์แล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่ไปอำนวยความสะดวกณเมืองมะดีนะห์และเมืองมักกะตลอดระยะเวลาประกอบพิธีฮัจญ์ค่ะ ตลอดเวลาที่ผ่านมานั้นที่ดิฉันได้เดินทางไปราชการที่ราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบีย ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยและราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบีย ได้รับการกระชับแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนะคะ และเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น ดิฉัน ก็เช่นกันค่ะ ได้รับการมอบหมายจากท่านอนุทินนะคะ ได้ให้ไปเจรจาหารือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงฮัจญ์และอุมเราะห์ของราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบีย ซึ่งท่านให้เกียรติในการเจรจาแล้วก็ตกความตกลงความร่วมมือด้วยตนเองนะคะ แล้วก็ยังมีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงฮัจญ์และอุมเราะห์ร่วมหารือด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีการ ทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างกระทรวงกิจการศาสนาอิสลามของราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบีย แล้วก็ประเทศไทย เพื่อที่จะพัฒนาความร่วมมือด้านศาสนาและภาษา ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะจะก่อให้เกิดแก่พี่น้องประชาชนทั้งสองประเทศค่ะ จะเห็นได้ว่ากระทรวงมหาดไทยนั้นได้ให้ความสำคัญในการพัฒนากิจการฮัจญ์อย่างต่อเนื่อง โดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั้น จะมีการดำเนินการควบคุมมาตรฐาน ค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ให้อยู่ในอัตรา ไม่เกิน หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท โดยที่รวมทุกค่าใช้จ่ายนะคะ ภายใต้แนวคิดว่าผู้แสวงบุญนั้นจะต้องจะต้องได้รับการบริการที่มีคุณภาพ ปัจจุบันมีผู้ประกอบการที่พร้อมจะเข้าร่วมดำเนินการกับเราตามแนวทางนี้นะคะ นอกจากนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไปประชาชนที่ประสงค์จะประกอบพิธีฮัจญ์สามารถที่จะลงทะเบียนแจ้งความประสงค์ได้ที่ที่ว่าการอำเภอทุกแห่งนะคะ ขณะเดียวกันกระทรวงมหาดไทยก็กำลังมีการศึกษาในการเช่าตึกในต่างประเทศเพื่อเป็นที่พำนักในช่วงแสวงบุญให้แก่พี่น้องชาวไทยมุสลิมนะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกแล้วก็ความปลอดภัยให้แก่ผู้แสวงบุญอีกด้วยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ดิฉันก็ต้องขอขอบคุณท่านอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ที่ท่านได้มีภารกิจอันสำคัญยิ่งนี้ ท่านได้ให้นโยบายนะคะ ซึ่งทำให้กระทรวงมหาดไทยนั้นสามารถขับเคลื่อนได้ไปถึงเป้าหมาย เพื่อประโยชน์แก่พี่น้องชาวไทยมุสลิมค่ะ เพราะว่าทุกครั้งที่ท่านเจอหน้าดิฉันนะคะ ท่านก็จะมักจะถามเสมอค่ะว่าราคาฮัจญ์ต่ำกว่า สองแสน หรือไม่ ทุกครั้งที่ที่ท่านเจอหน้าดิฉันนะคะ ก็จะมีคำถามนี้ที่ก้องอยู่ในหัวดิฉัน เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ในการที่จะทำให้ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย ท่านรองปลัดกระทรวงมหาดไทย ท่านอธิบดีกรมการปกครอง ท่านรองอธิบดีกรมการปกครอง ท่านผอ.สำนักกิจการความมั่นคงภายในนะคะ ท่านผอ.กองฮัจญ์รวมไปถึงทีมมหาดไทยทุกท่านนะคะ ก็พยายามที่จะขับเคลื่อนไปในไปในแนวทางเดียวกัน เพื่อประโยชน์สูงสุดของพี่น้องชาวมุสลิมไทยเรานะคะ แล้วก็ดิฉันก็หวังว่าการแถลงข่าวในครั้งนี้จะช่วยให้ทุกภาคส่วนนั้นสามารถที่จะได้รับข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจน แล้วก็นำไปสู่การเตรียมความพร้อมที่ดีที่สุดสำหรับผู้แสวงบุญชาวไทยมุสลิมต่อไปค่ะ และในโอกาสที่เดือนรอมฎอน เดือนแห่งความจำเริญประจำฮิจเราะห์ศักราชที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก หรือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำลังจะมาถึงนะคะ ดิฉันก็ต้องขอส่งความรักความปรารถนาดีไปยังพี่น้องมุสลิมทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอให้เอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ประทานความเมตตา ได้ประทานพลังอันศรัทธาอันบริสุทธิ์ให้ท่านได้ประกอบศาสนกิจ แล้วก็ขอให้การถือศีลอด รวมทั้งการทำอามัลอิบาดะห์ของพวกเราถูกตอบรับนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความเข้มแข็งทั้งทางร่างกาย แล้วก็จิตใจในการสร้างคุณงามความดี แล้วก็ขอให้พี่น้องชาวไทยมุสลิมและครอบครัวมีความสุขสืบไป อินชาอัลลอฮ์ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์
ขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะท่านสบิดาไทยเศรษฐ์ค่ะนะคะกระทรวงมหาดไทยมีความตั้งใจและให้ความสำคัญเพื่อพี่น้องชาวไทยมุสลิมและภาคส่วนต่างๆ